สวัสดีครับ
โรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต ลงพื้นที่เยี่ยมผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้ป่วย บริเวณซอยอัยราชธนารักษ์ ตำบลตลาดใหญ่ และชุมชนแหลมตุ๊กแก หมู่ที่ สี่ ตำบลรัษฎา อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต นำโดยนายแพทย์กิติ ปรมัตถผล แพทย์เวชศาสตร์ป้องกัน โรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่แผนกเวชกรรมสังคม นักกายภาพบำบัด โรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต และอาสาสมัครประจำหมู่บ้าน อสม ร่วมลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง เพื่อทำการตรวจรักษา ติดตามอาการของผู้ป่วยติดเตียง และผู้พิการที่ต้องได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการให้คำปรึกษา คำแนะนำแก่ญาติ หรือผู้ดูแลผู้ป่วย เกี่ยวกับการฟื้นฟูร่างกาย การกายภาพบำบัด และการใช้ชีวิต เพื่อไม่ให้มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคซ้ำ พร้อมทั้งให้กำลังใจผู้ป่วยจำนวน สาม ราย โดยแบ่งเป็นบริเวณซอยอัยราชธนารักษ์จำนวน หนึ่ง ราย และชุมชนแหลมตุ๊กแกจำนวน สอง ราย
ท่านเลยนะ มั่วๆไปห้าได้แต่สนุก
ตัวเองใครใครเอายาให้แกกินนะคะ เขากินเองนะ
ไม่มีเลือดเลย
ต้องกินพวก ตู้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 ไม่มี ยาจ้ามันเออเลย ลุงแกงมากินยาทุก
ค่ะ
ครับวันนี้ก็ทางโรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ตก็มาเยี่ยมผู้ป่วยผู้ป่วยเรื้อรังแล้วก็ผู้พิการ เกี่ยวกับแขนขาที่ หมู่สี่ ในเขตรับผิดชอบของ โรงพยาบาล อบจ.นะฮะก็ส่วนใหญ่เป็นชาวไทยใหม่ ซึ่งก็ หลายคนก็มีโรคเรื้อรังเช่นความดันโลหิตสูงแล้วก็เบาหวานนะ สำหรับรายนี้ก็คือ ควบคุมน้ำตาลไม่ได้เพราะฉะนั้นทางโรงพยาบาลก็จะมาเช็คอยู่บ่อยๆเพราะว่า เราประสานกับโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตอยู่ด้วยเกี่ยวกับระดับน้ำตาลแล้วก็เกี่ยวกับอาการของผู้ป่วยต่างๆครับก็พรุ่งนี้อาจจะต้องให้คนไข้งดอาหารแล้วก็ มาดูอีกครั้งหนึ่งเพราะวันนี้เช็คดูแล้วก็ยังสูงอยู่ครับ
ต้องประสานอะไรไปที่วชิระ
ต้องต้องหมอนัดแกต้องให้ นี่
อ๋อ
หมอนัดนั้นให้ให้หลงข้อหมอเลยได้ไหมข้อช่วยเดินนั้น
ขอตัวสี่ขาช่วยเดินนะคะ เดินได้เพราะว่าใช้แรงแขนกด
มันเดินได้แต่มันยกข้าไม่รถนี่
ใช่กระโดดกระโดดลง
ข้านี่มันไม่มีแรงนะ
กับ
พอเวลาเรายื่นมานี้มันผ่านลง
กับรถเข็นก็ได้หรือไม่ก็รถเข็นก็ได้
เยอะ